คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวรัลที่ห่วยที่สุด เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณยิ้ม หัวเราะหรือว่าร้องไห้ แต่มันกำลังช่วยชีวิตคน คุณทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในมือ แต่คุณกลับใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่น หาเพื่อนเสพดราม่าโพสต์รูปสวยๆให้คนอื่นกดไลค์ หรือไม่ก็แชร์เรื่องตัวเองให้คนอื่นรับรู้ แต่คุณเคยรู้ไหมครับว่าแก่นสารของมันคืออะไร แทนที่จะใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่น วันนี้ผมขอให้คุณใช้มือถือเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่น และนี่คือสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทย โรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke โรคนี้แหละที่คุณเรียกมันว่าโรคอัมพาตแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้สาเหตุ โรคนี้เกิดขึ้นทันทีไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนมือถือคุณแต่โรคนี้มีสัญญาณเตือน จดจำห้าสัญญาณเตือนของโรคอัมพาตนี้ไว้ให้ดี แขนขาอ่อนแรงชาครึ่งซีกเฉียบพลัน ปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิทเฉียบพลัน พูดลำบากพูดไม่ชัดคิดคำพูดไม่ออกเฉียบพลัน ตามัวเห็นภาพซ้อนวิงเวียนศีรษะเดินเซเฉียบพลันหรือปวดหัวรุนแรงเฉียบพลัน เมื่อคนใกล้ตัวคุณมีอาการเหล่านี้ใช้มือถือของคุณให้เป็นประโยชน์ใช้มันช่วยสิ่งนี้โทรหนึ่งหกหกเก้าหรือรีบพาเขาไปโรงพยาบาลใหญ่ให้เร็วที่สุด จำไว้การกินยาดมยาดมนวดประคบนอนพักและพาไปคลินิกไม่ช่วยอะไร รีบพาเขาไปโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้นและมันรักษาฟรี โรคนี้เกิดขึ้นได้ทันทีกับทุกคนดังนั้นในทุกวันที่คุณเดินออกจากบ้านอย่าทำเป็นเดินผ่านแล้วแซงทำเป็นไม่เห็นท่าน จงเงยหน้าขึ้นมาแล้วมองดูฟังเหมือนที่ท่านเคยทำในวันที่คุณยังดูแลตัวเองไม่ได้ และถ้าพวกเขาเกิดอาการเหล่านี้จงมั่นใจว่าคุณจะรู้ว่าควรจะต้องทำยังไงเพราะคุณมีเวลาเพียงสี่ชั่วโมงครึ่งก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต อันที่จริงเพียงสามชั่วโมงครึ่งเพราะอีกหนึ่งชั่วโมงต้องใช้ไปกับการรักษาทุกสี่นาทีจะมีคนเป็นโรคนี้เพิ่มอีกคนแต่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้นี่ไม่ใช่เวลาจะมามัวเช็ค status จะมัวตามข่าวดาราจะมัวตามไปทำไมแชร์คลิปนี้ออกไปแชร์ไปที่หน้า wall ให้เพื่อนคุณเห็นให้เพื่อนทั้งสองร้อยคนสามร้อยคนเพราะโรคนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนคนที่คุณรักและคนที่คุณเป็นห่วง ผม fucking hero แต่คุณคือฮีโร่